สวัสดีครับคุณครูชวลิต ผมนายสุกฤต นิคมคาย ห้อง ม ห้าทับสี่ เลขที่ สิบ วันนี้ผมจะมานำเสนอความรู้ประกอบอินโฟกราฟิกที่ผมได้ไปค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องบ่อเกิดศาสนานะครับ สาเหตุการเกิดศาสนานะครับ สาเหตุที่หนึ่ง เกิดจากความไม่รู้หรือไม่เข้าใจในเหตุผลที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ เมื่อมนุษย์ได้เห็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เช่น ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ลมพายุ ก็จะคิดว่าเป็นอำนาจของพระเจ้าทรงบันดาลให้เกิดขึ้น สาเหตุที่สองนะครับ เกิดจากความกลัว เนื่องจากไม่รู้เหตุผล เมื่อมนุษย์ได้เห็นปรากฏการณ์อย่างปรากฏการณ์ต่างๆแล้ว มนุษย์ก็จะเกิดความกลัว เพราะว่ามนุษย์ในยุคแรกมีความหวาดกลัวต่อเหตุการณ์ต่างๆ ทางธรรมชาติหรือภัยพิบัติ มันซึ่งความหวาดกลัวเหล่านั้นทำให้พวกเขาพยายามหาสิ่งที่มีอำนาจเหนือธรรมชาติเพื่อมาเป็นที่พึ่ง สาเหตุที่สามนะครับ เกิดจากลัทธิทางการเมือง ความเชื่อถือทางลัทธิการเมืองทำให้คนมีจิตใจเบี่ยงเบนออกจากศาสนาประจำชาติของตน เช่น ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้กล่าวประณามศาสนาว่าเป็นยาเสพติด เอารัดเอาเปรียบสังคม เอาผลประโยชน์จากสังคม เป็นกาฝากของสังคม พวกที่นับถือศาสนาถือว่าเป็นพวกงมงาย ทำให้ประเทศชาติเจริญช้า พวกเขาจึงหันมานับถือลัทธิคอมมิวนิสต์เป็นศาสนาประจำชาติ สาเหตุที่สี่นะครับ เกิดจากความจงรักภักดี ความภักดีคือความเชื่อในสิ่งนั้นว่ามีอำนาจเหนือมนุษย์ หรือเชื่อในมนุษย์ว่ามีความดีที่เชื่อถือได้ และเกิดความเลื่อมใสในสิ่งนั้น มนุษย์นั้นว่ามีศักดิ์ศรีหรือมีจริยวัตรที่ควรแก่การยกย่อง เมื่อเกิดความเชื่อและความเลื่อมใสแล้ว ความรักและความนับถือก็จะเกิด เช่น การกราบไหว้บูชา การปฏิบัติตามคำสอน ผมขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ